วันนี้จะพามาดูการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกตรงขอบบ่อ เพื่อหารายได้เสริมครับ จากงานประจำ ปลูกกล้วยปลูกง่ายๆครับ ปลูกไว้ตรงขอบบ่อ ถ้าช่วงหน้าแล้งเราก็ตักน้ำในบ่อรด ช่วงหน้าฝนก็ไม่ต้องรดเลยครับ จะมีผลผลิตให้เราเรื่อยๆนะครับสำหรับกล้วยน้ำว้า ส่วนใบเราก็ตัด ทำขนม หรือตัดขายก็ได้ ส่วนต้นกล้วย ที่เราตัดเครือไปแล้วเราก็สับทำปุ๋ย ทำปุ๋ยหมักครับ แล้วก็มาใส่ต้นกล้วยเหมือนเดิม มีประโยชน์มากครับ กล้วยปลูกง่ายรายได้ดีครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ส่วนหญ้า ก็ตัดถาก เอาที่เราทำได้แบบง่ายๆ แล้วมาทำเป็นปุ๋ยหมัก มาใส่ต้นกล้วยอีกทีหนึ่ง ปลูกแบบธรรมชาติครับ ไม่ต้องใช้สารเคมี ส่วนมากปุ๋ยก็ จะเป็นพวก หญ้าที่ขึ้น รอบๆต้นกล้วยครับ ตัดบดสับ ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็หมักไว้ประมาณ ยี่สิบ วัน แล้วก็มา ใส่ต้นกล้วยนี่แหละครับ กล้วยก็จะงาม นี่ครับ ต้นกล้วย ผลผลิตก็จะมีให้เราเรื่อยๆครับ ส่วนก้อนไหนที่หน่อเยอะเราก็ต้องแยกครับ แยกออก เดี๋ยวมันจะแย่งอาหารกัน แยกหน่อขยายไปเรื่อยๆตามขอบบ่อนะครับ ข้อดีของการปลูกกล้วยตรงขอบบ่อก็คือหน้าแล้ง เราก็ ใช้น้ำในขอบในบ่อนะครับ มาลด ส่วนหน้าฝนก็ไม่ต้องลดครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับ การปลูกกล้วยน้ำว้า เพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นนะครับ ลำต้นเราก็ตัดสับทำปุ๋ยครับ ส่วนปีเราก็ไปทำกับข้าว กล้วยแล้วก็สามารถแปรรูป เป็นกล้วยตาก ทำขนมได้หลายอย่างครับ ข้อดีของการปลูกกล้วยอีกอย่างก็คือเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้ เราก็ปลูกทิ้งไว้ พอเขาโตแล้วเขาก็จัดการของเขาเอง ส่วนเรื่องหญ้า เราก็มาตัด มาดูแลให้เขาบ้าง ถ้ามันรกมากนะครับ ใบกล้วยก็ขายได้ครับ ตัดใบกล้วยขาย ส่งตลาด ไม่พอขายครับ ถ้าใครขยันแค่ปลูกกล้วยก็มีกินแล้วครับ จะสร้างรายได้ อย่างมหาศาลเลยครับ ปลูกรอบๆขอบสระขอบบ่อ ดีมากเลยครับสำหรับการปลูกกล้วยน้ำว้า สำหรับท่านที่มีงานประจำ กล้วยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะ ปลูกหารายได้เสริม เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการปลูกกล้วยน้ำว้า ตามขอบบ่อหารายได้เสริมจากงานประจำ แต่ผมว่าน่าจะเป็นรายได้หลักเลยก็ได้นะครับสำหรับกล้วยน้ำว้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับ ปลูกกล้วยดีมีประโยชน์ปลูกกันเยอะๆนะครับ ท่านที่มี ทุนน้อยก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกแค่กอเดียวเขามีหน่อขึ้นมาแล้วก็แยก ไม่ให้แน่นมาก ค่อยๆขยับขยายทีละหน่อยครับไม่ต้องลงทุนเยอะ เดี๋ยวจะมีกินมีใช้ ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นรายได้หลักให้ท่านเลยนะครับ สำหรับกล้วยน้ำว้า ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ